เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเก่งๆระดับโลกหลายคน อย่างริชาร์ดแบรนสันหรือทิมคุกเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะ ที่เขาตื่นเช้ามากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะช่วงตี 5เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่า เอ๊ะ อะไรคือความลับเบื้องหลังช่วงเวลานี้
อือหือ
โดยอิงจากหนังสือสำคัญ 2 เล่มครับ คือ The 5 AM Club ของ Robin Sharma กับ The Miracle Morning ของ Hal Elrod
ค่ะ สองเล่มนี้เด่นเรื่องนี้เลย
เราจะมาดูกันว่าทำไมช่วงเช้าตรู่แบบนั้นถึงถูกมองว่าเป็นเหมือนกุญแจสู่ศักยภาพสูงสุด
ค่ะ คือหนังสือทั้งสองเล่มมีจุดร่วมที่น่าสนใจมากค่ะ เขามองว่าช่วงก่อนรุ่งสางหรือว่าราวๆตี 5เนี่ย มันเป็น victory hour จริง ๆ หรือชั่วโมงแห่งชัยชนะ
Victory Hour ชั่วโมงแห่งชัยชนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่การตื่นเช้านะคะ แต่เป็นช่วงที่แบบว่าสภาวะทางชีววิทยา แล้วก็จิตใจเราเนี่ยพร้อมที่สุดเลยสำหรับการพัฒนาตัวเอง
มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ด้วยเหรอครับ
มีค่ะ มีเลย ตอนนั้นสมองเราจะปลอดโปร่งมากจริง ๆ นะคะ คลื่นสมองจะอยู่ในช่วงอัลฟาหรือไม่ก็เทตาซึ่งเป็นสภาวะที่แบบผ่อนคลายแต่ยังตื่นตัวทำให้เปิดรับข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็เกิดสมาธิลึกๆ หรือที่เรียกว่า flow state ได้ง่ายกว่าช่วงเวลาอื่นของวันเลย
น่าสนใจตรงนี้มากเลยครับ เหมือนกับว่าเราอยู่ในโหมดที่พร้อมเรียนรู้ พร้อมสร้างสรรค์เป็นพิเศษ โดยธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเรื่องฮอร์โมนล่ะครับ เคยได้ยินว่ามันมีผลต่ออารมณ์ตอนเช้าด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ช่วงเช้าตรู่แบบนี้ ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดเนี่ยจะยังต่ำอยู่
อ๋อครับ
ในขณะที่โดปามีนกับเซโรโทนินที่เกี่ยวกับความสุข แรงจูงใจการตื่นตัวพวกเนี้ยกำลังค่อยๆ สูงขึ้น
อืมอืม
สภาวะแบบนี้บวกกับความเงียบสงบหรือ silence ที่ยังไม่มีอะไรมารบกวนจากข้างนอกเลยนะคะ มันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ คือ stillness ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการทบทวนวางแผนชีวิต
อ๋อ
หนังสือจะเน้นว่านี่ไม่ใช่แค่ความเงียบภายนอกนะ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้เสียงข้างในของเรามันดังขึ้นมาชัด
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าจุดสำคัญไม่ใช่แค่ว่าเรามีเวลาเพิ่ม แต่เป็นการได้ช่วงเวลาคุณภาพสูงจริง
ๆ ใช่เลยค่ะ คุณภาพเน้น
ๆ ที่ไม่มีอะไรมารบกวนก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มแบบ ดึงความสนใจเราไป
ๆ ใช่ค่ะ ก่อนความวุ่นวายจะเริ่ม
เหมือนสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองในแต่ละวันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าอยากจะใช้ชั่วโมงแห่งชัยชนะนี้ให้คุ้มค่าที่สุดล่ะครับ ตามแนวทางในหนังสือเนี่ยควรเริ่มทำอะไรบ้าง
ค่ะ ทั้งสองเล่มก็มีกรอบแนวคิดที่เอาไปปรับใช้ได้นะคะ อย่าง The 5 AM Club เขาจะเสนอสูตร 20 20 20
20 20 20
ค่ะ คือใช้เวลา 1 ชั่วโมงแรกแบ่งเป็น 3 ช่วงเท่า ๆกัน 20 นาทีแรกเน้นการเคลื่อนไหวหรือ move เช่นออกกำลังกายเบาๆ
ปลุกร่างกาย
ใช่ค่ะ ปลุกพลังไล่ความเฉยชา แล้วก็ 20 นาทีถัดมาคือการทบทวนหรือ reflect อาจจะทำสมาธิเขียนบันทึกวางแผนวันนั้น
ครับ
และ 20 นาทีสุดท้ายคือการเติบโตหรือ grow ผ่านการเรียนรู้ เช่น อ่านหนังสือ หรืออาจจะฟังเนื้อหาความรู้ต่างๆ
เป็นการจัดสรรเวลาที่ดูสมดุลดีนะครับ ทั้งกายทั้งความคิดทั้งการเรียนรู้
ใช่ค่ะ ครบเลย
แล้วหลักการ SAVES จาก The Miracle Morning ล่ะครับ อันเนี้ยต่างกันไหม
หลักการ SAVES จะคล้ายๆกันในเป้าหมายนะคะ แต่จะให้ความยืดหยุ่นกว่าหน่อยในการจัดลำดับหรือว่าเวลา
อ๋อ ยืดหยุ่นกว่า
ค่ะ S ก็คือ silence หาความสงบทำสมาธิ A คือ affirmations การพูดตอกย้ำสิ่งดีๆ หรือเป้าหมายกับตัวเอง
อืม
V คือ visualization สร้างภาพความสำเร็จในใจ E คือ exercise ออกกำลังกาย R คือ reading การอ่าน และ S สุดท้าย scribing คือการเขียนบันทึกจดความคิด
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ ทัศนคติรับวันใหม่ค่ะ
เป็นหลักการที่ครอบคลุมดีครับ แต่การจะปรับตัวเองให้ตื่นตี 5แล้วทำกิจกรรมเหล่านี้ทั้งหมดทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ก็ท้าทายอยู่เนาะ
อาจจะดูท้าทายสำหรับหลาย ๆ คน โดยเฉพาะคนที่ไม่ชินกับตื่นเช้า
หัวใจสำคัญคือการเริ่มทีละน้อย
อ๋อ ทีละน้อย ลองตื่นเร็วขึ้นแค่ 15 นาทีหรือ 30 นาทีก่อนก็ได้ ค่อยๆ ปรับไป
ครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
ใช่ค่ะ สำคัญคือต้องมี why ที่ชัดเจน คือมีเหตุผลว่าตื่นเช้าขึ้นมาเพื่ออะไร เป้าหมายนั้นจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีมาก
จริงครับ
แล้วก็การเตรียมตัวล่วงหน้าตั้งแต่คืนก่อน เช่น เตรียมชุด เตรียมแผนกิจกรรมไว้เลย ก็ช่วยลดอุปสรรคตอนเช้าได้เยอะเลยค่ะ
การสร้างกิจวัตรที่เรารู้สึกชอบจริง ๆ หรืออยากตื่นมาทำก็น่าจะช่วยได้เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ให้มันน่าสนุก
แล้วอย่างที่บอกว่าความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ ถ้าวันไหนทำไม่ได้เต็มที่ ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ให้อภัยตัวเอง
แค่กลับมาเริ่มใหม่วันต่อไป การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆที่ทำต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ ที่น่าจะสร้างความแตกต่างระยะยาวได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การตื่นเช้าขึ้นแม้จะนิดหน่อยแต่ถ้าทำสม่ำเสมอ มันคือการลงทุนในตัวเองที่ให้ผลตอบแทนสูงมาก
อืม
ทั้งในแง่พลังงาน การโฟกัส โอกาสในการพัฒนาตัวเอง ซึ่งสุดท้ายก็จะนำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับผม การพูดคุยของเราวันนี้จุดประกายความคิดอะไรให้ผู้ฟังบ้างครับ หรือมีแง่มุมไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาหน่อยนะครับ
ค่ะ อยากฟังความคิดเห็นเหมือนกัน
และสำหรับท่านที่ตื่นตี 5เป็นประจำอยู่แล้ว อันนี้อยากชวนมาแบ่งปันประสบการณ์กันครับ ว่ากิจกรรมแรกที่ทำคืออะไร แล้วมันส่งผลดีต่อชีวิตยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แชร์กันได้เลยนะคะ
ร่วมแบ่งปันกันได้เลยครับ และอย่าลืมติดตามช่อง Brief and Better นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราคัดสรรมาเพื่อสนับสนุนความสำเร็จของคนไทยทุกคน
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
บางทีนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะเริ่มต้นจากชั่วโมงแรกของวันก็ได้ ใครจะรู้ จริงไหมครับ